เร็วเข้า แนะนำตัวก่อน ตรงนี้
สวัสดีครับ
มองมานี่ อ่ะมอง
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรแนะนำตัวก่อน
ชื่อธราธรรมสิทธิสารพันธ์
มองตรงนี้เนี่ยต้องมองมา
วันนี้
วันนี้มาทำอะไรครับ
อามมาต่อสู้ มาต่อสู้ มาต่อสู้เฮโซนัท
ต่อสู้อะไรเฮเซลนัท ต่อสู้ยังไงเฮเซลนัท โอ
ดึง้
ย ต่อสู้ยังไง
ต่อสู้ดึง
เอาต่อสู้อย่างนี้ไม่ได้เนี่ย ต้องเล่นเอาเล่นเล่นเบาๆ เล่นเบาๆ เอาต้องเล่นเบาๆ ถ้าเล่นไม่เบา YouTube มันจะแบนลูก YouTube เขาจะแบนนะ เขาไม่ให้บันทึกคลิป เข้าใจไหม โอ้ยเหงื่อออกแล้วเนี่ย เล่นได้ไหมเนาะเนี่ย
ไม่ไป
เล่นอะเราเล่นอะไรเบาๆ เล่นเล่านิทานนี่ไหม
ไม่ มาต่อสู้
โอ้ โหต่อสู้มันรุนแรง เนื้อหามันรุนแรง
อันนี้กินของ
แน่ไม่เตะ ถ้าเตะแบบนี้ใน YouTube เขาจะแบนนะลูก โอ้ยเหงื่อออกมาแล้วป่ะเราเล่นอย่างอื่นไหม
ก็ได้
เล่นอะไรดีเนาะคิดคิด
อาม อาม
คิดสิ
รับ
คิดสิ เล่นยีราฟเล่นยังไง
เล่น ไอ
เล่นยีราฟเล่นยังไงนะ เราเล่นท่องกอไก่ดูไหม
ไม่ได้
โอ้โห โอ้เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไรครอกครอก อ่ะปูไตปูไตปูปูไตปูปูปูโอ้โหปูไต โอ้โห